สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่เออต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็อาจจะดูแบบว่าลึกลับนิดหน่อย คือเรื่องของอมนุษย์ครับ ในมุมมองของพระพุทธศาสนา จากเอกสารจากพระสูตรต่างๆ ที่เราเอ่อได้รวบรวมมานะครับ เราจะมาสำรวจกันดูว่าอมนุษย์เนี่ยคือใครกันแน่ มีความเป็นมายังไง แล้วก็มีบทบาทอะไรบ้าง ในเรื่องราวทางพุทธศาสนาครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือการทำความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยเอ่อจะช่วยเสริมมุมมองเกี่ยวกับหลักธรรมสำคัญสำคัญ อย่างเรื่องกรรม หรือว่าการเวียนว่ายตายเกิดได้ยังไงบ้าง รวมถึงว่าเราควรจะมีทัศนคติกับสิ่งเหล่านี้ยังไง ให้มันตรงต้องตามหลักคำสอนนะคะ
ครับผม เริ่มต้นคำถามสำคัญเลยนะครับ อมนุษย์เนี่ยจริง ๆ แล้วหมายถึงใครกันแน่ครับ ตามหลักพุทธศาสนา
ค่ะคำว่าอมนุษย์ก็ตามชื่อเลยนะคะ คือผู้ที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่ว่าในทางพุทธศาสนานะคะ ความหมายจะกว้างกว่าที่เราคิดกัน คือไม่ใช่แค่ภูตผีปีศาจอย่างเดียวนะคะ แต่จะหมายรวมถึงสัตว์ที่เกิดแบบผุดขึ้น หรือที่เราเรียกว่าโอปาติกะนะคะ
โอปาติกะ
ใช่ค่ะ คือไม่ได้เกิดจากครรภ์มารดาเหมือนอย่างมนุษย์ หรือสัตว์เดรัจฉานทั่วไป แต่เป็นการเกิดขึ้นเองทันทีเอ่อเมื่อมีเหตุปัจจัยพร้อม ซึ่งการเกิดแบบนี้นะคะ เป็นผลมาจากกรรมที่ทำไว้ค่ะ
อ๋อ การเกิดแบบโอปปาติกะนี่เป็นผลจากกรรมตอนเป็นมนุษย์หรือครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยคือเรื่องกรรมแล้วก็การให้ผลของกรรมนะคะ ถ้าตอนเป็นมนุษย์เนี่ยเราสะสมบุญกุศลไว้มาก มีคุณธรรมจิตใจสูงส่งเออพอละจากโลกนี้ไป กรรมดีก็จะนำไปสู่สุคติภูมิค่ะ
สุคติภูมิ
ค่ะ ก็คือไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นต่างๆ หรืออาจจะสูงขึ้นไปเป็นพรหม ซึ่งก็ล้วนเป็นอมนุษย์ฝ่ายดีนะคะ แต่ว่าถ้าทำกรรมชั่วไว้มาก เมื่อตายไปกรรมชั่วนั้นล่ะค่ะ ก็จะนำไปสู่อบายภูมิหรือทุคติภูมิ
ครับ
อย่างเช่น ไปเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรต หรืออสุรกาย ซึ่งพวกนี้ก็จัดเป็นอมนุษย์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นฝ่ายที่เอ่อได้รับผลของกรรมไม่ดี ต้องไปทนทุกข์ทรมานนะคะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าที่เราคุ้นๆกัน พวกภูตผีปีศาจเปรตอสุรกาย ก็นับเป็นอมนุษย์ในความหมายนี้ด้วย
ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ จัดอยู่ในกลุ่มอมนุษย์ เป็นเอ่อกายทิพย์
กายทิพย์
ค่ะ คือมีกายที่ไม่ใช่วัตถุหยาบแบบเราๆท่านๆเนี่ยแหละค่ะ แต่ก็มีความหลากหลายมากๆนะคะ ตั้งแต่ภพภูมิที่อยู่ สภาพความเป็นอยู่ อายุไข ความสุข ความทุกข์ คือแตกต่างกันไปหมดเลย ตามผลบุญผลบาปที่ทำมา มีตั้งแต่ชั้นต่ำสุดเลยนะคะ ในอบายภูมิอย่างสัตว์นรก เปรต อสุรกาย ที่ต้องเสวยทุกข์ ไปจนถึงเทวดาในชกามาพจรหกชั้น
หกชั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อย่างเจ้าตุมหาราชิตา ดาวดึง ยามา ดุสิต นิมมานรดี ปรนิมิตวสวัตตี ซึ่งก็จะมีความสุขประณีตขึ้นไปตามลำดับชั้น แล้วก็สูงกว่านั้นอีกก็คือพรหมค่ะ ทั้งรูปพรหมสิบหก ชั้น แล้วก็อรูปพรหมอีก สี่ ชั้น ที่มีความสุขละเอียดกว่าเทวดาไปอีก
โห เยอะมากเลยครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้เราเรียกรวมๆกันว่าโลกทิพย์ ซึ่งจริงๆ ก็ซ้อนอยู่กับโลกมนุษย์ของเรานี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนไกล
พอจะเห็นภาพรวมแล้วครับ แล้วทีนี้ในพระไตรปิฎกมีเรื่องราวของอมนุษย์ปรากฏในลักษณะไหนบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นบทบาทของอมนุษย์ชัดๆหน่อยได้ไหมครับ
หลายเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ อย่างเรื่องเอ่ออนาถบิณฑิกหบดีเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าครั้งแรก เรื่องนี้นะคะ แสดงให้เห็นบทบาทเชิงบวกของอมนุษย์ได้ชัดเจนมากค่ะ
เรื่องนี้อมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องยังไงครับ
เรื่องก็คือว่าท่านอนาถบิณฑิเนี่ยท่านตื่นเต้นมากๆเลย พอทราบข่าวการอุบัติของพระพุทธเจ้า ก็อยากจะไปเข้าเฝ้าให้เร็วที่สุดเลย ท่านก็ลุกขึ้นกลางดึกหลายครั้งคิดว่าเช้าแล้ว พอครั้งที่สามท่านก็ตัดสินใจออกจากบ้านเลยค่ะ จะไปป่าสีตะวันซึ่งอยู่นอกเมืองราชคฤห์ตอนนั้นประตูเมืองยังปิดอยู่นะคะ แต่ปรากฏว่ามีอมนุษย์มาช่วยเปิดประตูเมืองให้ท่านค่ะ
อมนุษย์ช่วยเปิดประตูเมืองให้เลยเนี่ยครับ โหน่าทึ่งนะครับ และยังไงต่อครับ
พอท่านเดินออกไปนอกเมืองแล้วนะคะ ทีนี้มันมืดมากค่ะ ท่านก็เกิดความกลัวขึ้นมา กลัวผี กลัวอันตราย ความวังเวงอะไรแบบนี้ค่ะ จนคิดจะหันหลังกลับแล้ว แต่ตอนนั้นเองค่ะ ก็มีเสียงของสีวคยักษ์
สีวคยักษ์
ใช่ค่ะ เป็นอมนุษย์ประเภทหนึ่ง เป็นยักษ์นะคะ ดังขึ้นมาให้กำลังใจท่านถึง สาม ครั้งเลยบอกว่าการก้าวไปข้างหน้าเนี่ยเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ามันประเสริฐกว่าทรัพย์สมบัติมหาศาล หรือแม้แต่กองทัพช้างม้าเสียอีก การก้าวไปแต่ละก้าวเนี่ยมีค่าประมาณไม่ได้เลยคำพูดนี้แหละค่ะทำให้ท่านอนาถบิณฑิกะหายกลัว มีกำลังใจเดินต่อไป
ครับ
จนได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันในที่สุดค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้ให้แง่คิดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่าเอ่อแม้แต่ยักษ์ ซึ่งเรามักจะนึกภาพว่าน่ากลัว ดุร้าย ก็สามารถมีบทบาทในการสนับสนุน ให้คนทำความดีหรือว่าเข้าถึงธรรมะได้เหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการชี้ให้เห็นว่าเราไม่ควรตัดสินภพภูมิเหล่านี้จากภาพจำอย่างเดียวนะคะ อมนุษย์ก็เหมือนมนุษย์เรานี่แหละค่ะ มีทั้งฝ่ายดีและฝ่ายร้าย ขึ้นอยู่กับกรรม แล้วก็การอบรมจิตใจของเขาเอง นอกจากบทบาทเรื่องการสนับสนุนแล้วนะคะ ยังมีบทบาทในการอารักขาด้วยค่ะ อย่างในมหาประธานสูตรที่เล่าถึงพุทธประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆอย่างเช่น พระวิปัสสีพุทธเจ้า ในสูตรกล่าวว่าตอนที่พระโพธิสัตว์จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตลงสู่พระครรภ์พระมารดาเนี่ยนะคะ จะมีเทวบุตรสี่องค์คอยอารักขาทั้งสี่ทิศเลยค่ะ
สี่ทิศเลย
ค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายทั้งจากมนุษย์ แล้วก็จากอมนุษย์ที่อาจจะคิดร้ายต่อพระโพธิสัตว์และพระมารดาค่ะ
อ๋อ แสดงว่าอมนุษย์บางพวกก็อาจจะเป็นภัยได้ ไม่ได้เป็นมิตรทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ แล้วตอนประสูตินะคะ ก็กล่าวว่าเหล่าเทวดาเนี่ยเป็นผู้รับพระองค์ก่อนมนุษย์เสียอีก อันนี้ก็แสดงถึงความเชื่อมโยง แล้วก็ความสำคัญของภพภูมิเหล่านี้ ต่อเหตุการณ์สำคัญสำคัญทางพุทธศาสนาค่ะอ้อยังมีอีกเรื่องค่ะ ลัคนาสูตร
ครับ ลัคนาสูตร
ค่ะ ที่อธิบายมหาบุริสลักษณะ สามสิบสอง ประการของพระพุทธเจ้า สูตรนี้ก็ชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงเหมือนกันค่ะว่า ลักษณะพิเศษเหล่านี้เนี่ยส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากที่พระองค์เคยเสวยสุขในสวรรค์ ชนะเทวดาอื่นๆ ด้วยคุณธรรม แล้วจึงมาเกิดเป็นมนุษย์ผู้มีลักษณะพิเศษ แล้วพอพระองค์ตรัสรู้แล้วบริวารของพระองค์ก็มีทั้งมนุษย์แล้วก็อมนุษย์มากมายเลยค่ะ ที่เลื่อมใสในธรรม
ครับ แต่เมื่อครู่มีพูดถึงว่ามีอมนุษย์ที่อาจคิดร้ายได้ แสดงว่าไม่ใช่ทุกตนที่จะเป็นมิตรใช่ไหมครับ แล้วมีคำสอนเรื่องการรับมือกับอมนุษย์ฝ่ายร้ายไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ เรื่องนี้สะท้อนอยู่ในอุปมาท่อนไม้ลอยน้ำในสังยุตตนิกาย พระพุทธเจ้าเปรียบผู้ปฏิบัติธรรมเหมือนท่อนไม้ที่ลอยไปสู่ทะเล ซึ่งก็คือพระนิพพานนะคะ จะไปถึงได้ก็ต่อเมื่อไม่ติดอุปสรรคต่างๆ ซึ่งหนึ่งในอุปสรรคนั้นก็คือไม่ถูกอมนุษย์จับไว้ค่ะ
อ๋อ ไม่ถูกอมนุษย์จับไว้
ใช่ค่ะ แสดงว่าอมนุษย์ก็สามารถเป็นอุปสรรคขัดขวางการปฏิบัติธรรมของเราได้เหมือนกัน
แล้วเราจะป้องกันได้ยังไงครับ ถ้าเจอแบบนั้น
ตรงนี้ก็มีคำตอบในอาตานาตียสูตรค่ะ
อาตานาติยสูตร
ค่ะ สูตรนี้เล่าว่าท้าวมหาราชทั้งสี่ หรือที่เราคุ้นเคยกันในนามท้าวจตุโลกบาล ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา แล้วก็เป็นผู้ดูแลความสงบเรียบร้อยในหมู่เอ่อเทวดา ยักษ์ คนธรรพ์ นาค อะไรพวกนี้นะคะ ท่านได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็กราบทูลว่ายังมีอมนุษย์บางพวกที่ดุร้าย ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัย ซึ่งอาจจะมารบกวนภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาที่ปฏิบัติธรรมในที่สงัดได้ ท่านก็เลยได้ถวายอาตานาติยปริตหรือก็คือบทสวดอาตานาติยสูตรนี่เองค่ะ เพื่อใช้เป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันภัยจากอมนุษย์เหล่านั้น
แล้วบทสวดนี้ทำงานยังไงครับ มันมีกลไกยังไง
หลักการก็คือเป็นการประกาศคุณของพระรัตนตรัยค่ะ แล้วก็เป็นการประกาศอำนาจของท้าวมหาราชทั้งสี่ว่าถ้าอมนุษย์ตนไหนมารบกวนผู้ปฏิบัติธรรม ที่สวดหรือระลึกถึงปริตตบทนี้ จะถือว่าเป็นการละเมิดคำสั่งของท้าวมหาราชนะคะ แล้วก็จะถูกลงโทษจากสังคมอมนุษย์กันเอง หรืออีกทางคือให้ผู้ที่ถูกรบกวน ร้องเรียนไปยังหัวหน้ายักษ์ต่างๆ ที่ระบุชื่อไว้ในสูตรเลยค่ะ
อ๋อ มีระบุชื่อไว้ด้วย
ใช่ค่ะ มีรายชื่อเลย เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ในโลกทิพย์เองก็มีระบบการปกครอง มีฝ่ายธรรมะ ฝ่ายอธรรม แล้วก็มีการให้ความคุ้มครองแก่ผู้ประพฤติธรรมด้วยค่ะ
ฟังดูมีครบเลยนะครับ ทั้งด้านดี ด้านร้าย แล้วก็ด้านที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องโลกหน้าอย่างชัดเจนเลย มีเรื่องไหนที่เจาะลึกประเด็นความเชื่อเรื่องโลกหน้ากับอมนุษย์โดยตรงเลยไหมครับ
อันนี้ต้องยกให้เรื่องปายาสิราชัญญสูตรเลยค่ะ
ปายาสิราชัญญสูตร
ค่ะ เรื่องนี้เป็นการโต้วาทธรรมครั้งสำคัญเลยนะคะ ระหว่างท่านพระกุมารกัสสปะ ซึ่งเป็นพระอรหันต์ผู้มีปัญญาเลิศ กับเจ้าปายาสิ ผู้เป็นเจ้าเมืองที่มีความเห็นผิดอย่างรุนแรงเลย คือท่านไม่เชื่อว่าโลกหน้ามีจริง ไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ ไม่เชื่อว่าสัตว์ที่เกิดแบบผุดขึ้น หรือโอปาติกะ หรืออมนุษย์เนี่ยมีจริง แล้วก็ไม่เชื่อเรื่องผลของกรรมดีกรรมชั่วด้วยค่ะ
โหเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วท่านพระกุมารกัสสปะ ท่านใช้วิธีอธิบายยังไงครับ กับคนที่มีความเห็นผิดฝังแน่นขนาดนั้น
ท่านใช้อุปมาอุปไมยที่แยบคายมากๆค่ะ หลายเรื่องเลยเพื่อหักล้างความเห็นผิดของเจ้าปายาสิ อย่างเช่น เปรียบเทียบว่า การที่เรามองไม่เห็นเทวดา ก็เหมือนคนตาบอดแต่กำเนิดมองไม่เห็นสีสันต่างๆ ไม่ได้แปลว่าสีสันนั้นไม่มีจริงนะคะ
ครับครับ จริงด้วยครับ
หรือเปรียบเทียบว่าการที่คนตายไปแล้วไม่กลับมาบอกว่านรกสวรรค์มีจริงเนี่ย ก็เหมือนนักโทษประหารนะคะ ที่ไม่มีสิทธิ์จะไปขอต่อรองอะไรกับเพชฌฆาตได้ฉันใด คนทำชั่วตกนรกไปแล้ว ก็ย่อมไม่มีอำนาจกลับมาบอกใครได้ฉันนั้นค่ะ
อุปมาเห็นภาพชัดเลยครับ แล้วเหตุผลที่เทวดาไม่กลับมาบอกล่ะครับ ท่านอธิบายว่ายังไง
ท่านให้เหตุผลไว้หลายอย่างเลยค่ะ เช่น เทวดามีความสุขมากๆ จนอาจจะลืมเรื่องราวในโลกมนุษย์ไปเลยก็ได้ หรือว่าเวลาในสวรรค์กับโลกมนุษย์เนี่ยมันต่างกันมากค่ะ อย่างเช่น ร้อยปีมนุษย์เท่ากับแค่วันคืนเดียวของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ร้อยปีเท่ากับวันเดียว
ใช่ค่ะ พอเวลาผ่านไปนิดเดียวในสวรรค์ คนที่รอคอยในโลกมนุษย์ก็อาจจะตายไปหมดแล้วก็ได้ หรืออีกเหตุผลหนึ่งคือภพภูมิของมนุษย์เนี่ยมีกลิ่นที่ไม่ค่อยน่าพึงประสงค์สำหรับเทวดานะคะ
กลิ่นมนุษย์
ค่ะ ว่ากันว่ากลิ่นมนุษย์นี่เหม็นฟุ้งไปไกลถึงร้อยโยชน์เลยนะคะ
โอ้ขนาดนั้นเลย
ค่ะ ก็เลยทำให้เทวดาไม่อยากกลับมาใกล้ชิดเท่าไหร่ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ คือการจะเห็นหรือจะสื่อสารกับอมนุษย์ได้เนี่ย ต้องอาศัยทิพยจักษุหรือตาทิพย์ซึ่งเกิดจากอำนาจบุญหรืออำนาจสมาธิ ไม่ใช่ตาเนื้อธรรมดาธรรมดาของเราค่ะ
ครับผม ประเด็นเรื่องผลของการให้ทานที่ต่างกันในสูตรนี้ก็น่าสนใจนะครับ มันเชื่อมโยงกับเรื่องอมนุษย์ยังไงครับ
เชื่อมโยงโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่าหลังจากเจ้าปยาสิคลายทิฏฐิผิดได้แล้วเนี่ย ท่านก็หันมาทำบุญให้ทานนะคะ แต่ด้วยความที่เอ่อท่านยังทำแบบเสียไม่ได้อะค่ะทำโดยไม่เคารพ ไม่ได้ให้ด้วยมือตัวเอง ให้แบบทิ้งทิ้งขว้างๆ ผลบุญนั้นก็เลยส่งให้ท่านไปเกิดเป็นเพียงเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นต้น
อ๋อ แค่ชั้นต้น
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ได้แค่วิมานร้างชื่อเสรีสกะด้วย ในขณะที่มานพที่เป็นผู้ช่วยจัดการเรื่องทานของท่าน ซึ่งทำบุญด้วยใจที่เคารพ ให้ด้วยมือตัวเอง กลับได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดินที่สูงกว่า มีความสุขประณีตกว่ามากค่ะ
ๆ ชัดเจนเลยครับ
ค่ะ นี่คือข้อพิสูจน์เรื่องผลของกรรมแล้วก็ความสำคัญของเจตนาในการทำบุญ ที่ส่งผลต่อภพภูมิที่เป็นอมนุษย์ได้อย่างชัดเจนเลย
มีพระสูตรไหนที่รวบรวมเรื่องราว หรือกล่าวถึงประเภทของอมนุษย์ไว้เยอะๆไหมครับ แบบเห็นภาพรวมๆเลย
ถ้าต้องการเห็นภาพรวมความหลากหลายของอมนุษย์นะคะ ต้องศึกษามหาสมัยสูตรค่ะ
มหาสมัยสูตร
ค่ะ สูตรนี้บันทึกเหตุการณ์การประชุมใหญ่ของเหล่าทวยเทพ เทวดา พรหมมาร แล้วก็อมนุษย์ประเภทต่างๆ จากทั่วหมื่นโลกธาตุเลยนะคะ ที่พากันมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็พระอรหันต์จำนวนมาก ในครั้งนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงแนะนำให้ภิกษุรู้จักชื่อแล้วก็ตระกูลของอมนุษย์เหล่านั้น เช่นยักษ์ คนธรรพ์ นาค ครุฑ อสูร เทวดาชั้นต่างๆ พรหมเป็นต้นค่ะ การศึกษาพระสูตรนี้จะทำให้เห็นความหลากหลาย แล้วก็บทบาทของอมนุษย์ที่มีต่อพระพุทธศาสนาทั้งฝ่ายที่เลื่อมใสแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามด้วยค่ะ
ครับ ฟังมาทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ทั้งความหมาย ประเภท บทบาท ความเชื่อมโยงกับหลักธรรม ทีนี้คำถามที่เอ่อผมว่าหลายคนอาจจะสงสัยคือ ในฐานะชาวพุทธเนี่ย เราจำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องอมนุษย์เหล่านี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ การเรียนรู้เรื่องนี้มีประโยชน์มากนะคะ ไม่ใช่เรียนเพื่อความงมงายหรือความกลัวนะคะ แต่เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในหลักธรรมสำคัญสำคัญให้มันสมบูรณ์ขึ้นนะคะ อย่างเรื่องกฎแห่งกรรมที่เราจะเห็นผลได้ชัดเจนข้ามภพข้ามชาติ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดหรือสังสารวัฏเนี่ยที่ไม่ได้มีแค่โลกมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉาน แต่ยังมีภพภูมิอื่นอีกมากมาย ทั้งสุขทั้งทุกข์ มันทำให้เราเห็นภาพรวมของชีวิต แล้วก็จักรวาลตามทัศนะของพุทธศาสนาได้กว้างขึ้นค่ะ
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าไม่รู้ไม่สนใจเรื่องนี้เลย จะส่งผลเสียอะไรไหมครับ คือจำเป็นจริง ๆ หรือเปล่าที่เราต้องรู้
อืม การดำเนินชีวิตประจำวันอาจจะไม่ได้ต่างกันมากหรอกค่ะ แต่ว่าการไม่รู้หรือไม่สนใจเนี่ย อาจจะทำให้เรามีมุมมองต่อชีวิตที่เอ่อจำกัดอยู่แค่สิ่งที่จับต้องได้ด้วยตาเนื้อ
ครับ
อาจจะมองไม่เห็นความเชื่อมโยงของการกระทำในปัจจุบันกับผลในอนาคตหรือภพชาติหน้าทำให้ขาดแรงจูงใจในการทำความดีละเว้นความชั่วอย่างเต็มที่ หรืออาจจะตกเป็นเหยื่อของความเห็นผิดได้ง่าย ๆ เช่น คิดว่าตายแล้วศูนย์ เหมือนเจ้าปายาสิ ซึ่งอันนั้นเป็นอันตรายต่อการเดินทางในสังสารวัฏมากๆค่ะ การรู้เรื่องนี้จึงเปรียบเหมือนเรามีแผนที่ที่ช่วยให้เราเข้าใจเส้นทาง แล้วก็มีสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ
ใช่ค่ะ คือความเห็นชอบ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญมากๆของการปฏิบัติธรรมค่ะ
ครับ เมื่อเรามีความรู้ความเข้าใจแล้ว ท่าทีของเราต่ออมนุษย์ควรจะเป็นยังไงครับ ควรจะกลัว หรือควรจะบูชากราบไหว้ขอพรหรือเปล่าครับ
ไม่ควรกลัวแบบงมงายค่ะ แล้วก็ไม่ควรยึดถือเป็นที่พึ่งสูงสุดด้วย ควรจะวางใจเป็นกลางด้วยความเข้าใจตามความเป็นจริง ว่าอมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทวดาผู้มีฤทธิ์มาก หรือจะเป็นเปรตผู้หิวโหยก็ตามนะคะ ล้วนแต่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์กับเราในสังสารวัฏนี้เอง
เพื่อนร่วมทุกข์
ใช่ค่ะ พวกเขาก็ยังตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีทั้งดีและร้ายปะปนกันไป ไม่ได้มีอำนาจดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ไม่ใช่ที่พึ่งที่จะพาเราให้พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงค่ะ
แล้วที่พึ่งที่แท้จริงคืออะไรครับ
ก็คือพระรัตนตรัยค่ะ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ และที่สำคัญที่สุดนะคะ คือการพึ่งตนเองด้วยการปฏิบัติธรรม
การพึ่งตนเอง
ค่ะ คือการพัฒนาศีล สมาธิ และปัญญา ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นเราควรจะมีเมตตาต่อทุกๆสรรพสัตว์นะคะ ไม่ว่ามนุษย์หรืออมนุษย์ แต่ให้ยึดมั่นในการสร้างกรรมดีละเว้นกรรมชั่ว แล้วก็ฝึกฝนจิตใจเราเองเป็นหลักค่ะ
การเรียนรู้เรื่องอมนุษย์แบบนี้จะช่วยให้ความทุกข์ในชีวิตประจำวันของเราลดน้อยลงได้ไหมครับ
อืม อาจจะไม่ใช่ยาแก้ปวดที่เห็นผลทันทีนะคะ แต่มันเป็นการปรับเปลี่ยนมุมมองที่ต้นเหตุมากกว่าค่ะ การเข้าใจเรื่องกรรม เรื่องภพภูมิ ความไม่เที่ยงต่างๆ เนี่ย แม้แต่ในสวรรค์หรือพรหมโลกก็ยังไม่พ้นทุกข์นะคะ มันทำให้เราเห็นโทษของการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติ ชื่อเสียง หรือแม้แต่ความสุขที่ไม่ยั่งยืน แล้วก็จะเห็นคุณค่าของการปฏิบัติธรรม เพื่อความหลุดพ้นอย่างแท้จริง พอเรามีสัมมาทิฏฐิ มีความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วเนี่ย ความทุกข์ที่เกิดจากความไม่รู้ หรืออวิชชา แล้วก็ความเห็นผิดหรือมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งเป็นรากเหง้าของปัญหาเลยนะคะ มันก็จะค่อยๆ ลดน้อยลงไปเองค่ะ
ครับผม ถ้าอย่างนั้นสรุปได้ว่าการเรียนรู้เรื่องอมนุษย์ในมุมมองพุทธศาสนา ก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์และก็ควรค่าแก่การศึกษาใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การศึกษาเรื่องนี้อย่างถูกต้องตามหลักคำสอนนะคะ ช่วยเปิดโลกทัศน์ของเราให้เข้าใจความจริงของชีวิต แล้วก็โลกตามที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบได้กว้างขวางขึ้นทำให้เราตระหนักถึงผลของการกระทำทั้งดีและชั่ว เห็นความสำคัญของการมีศีลธรรม การทำบุญกุศล แล้วก็การปฏิบัติภาวนา เพื่อสร้างเหตุปัจจัยที่ดีให้กับชีวิตทั้งในปัจจุบัน แล้วก็ในอนาคต ไม่ว่าจะต้องเดินทางไปสู่ภพภูมิใดก็ตามค่ะ เป็นการเสริมสร้างปัญญา แล้วก็ความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตของเราค่ะ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของอมนุษย์กันอย่างรอบด้านเลยนะครับ ตั้งแต่ความหมายประเภทบทบาทในพระสูตรต่างๆ ไปจนถึงทัศนคติที่ชาวพุทธควรมี
ค่ะ แล้วก็เอ่อก่อนจะจากกันไปนะคะ มีประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อนิดนึงนะคะว่า ในเมื่อเราได้เรียนรู้แล้วว่า สภาพความเป็นอยู่ที่ดีหรือร้ายของเหล่าอมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยล้วนเป็นภาพสะท้อนโดยตรงเลย จากกรรมที่พวกเขาเคยทำไว้ แล้วในทุกขณะปัจจุบันนี้ล่ะคะ ตัวเราเองกำลังสร้างกรรมชนิดไหนอยู่กำลังหว่านเมล็ดพันธุ์แบบไหน ที่มันจะงอกเงยเป็นอนาคต แล้วก็เป็นภพภูมิเบื้องหน้าของเราต่อไปคะ
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นแล้วก็ชวนให้กลับมาสำรวจตัวเองจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ